สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน วันนี้เราจะไปตามหาสวนสตรอเบอรี่ ตอนนี้เขาเปิดแล้ว ไปตามหาสวนสตรอเบอรี่อิงโก ทุกคนดูท้องฟ้าสวยมากวันนี้ เขียว สองฝั่งทางเขียวมาก ท้องฟ้าสดใส สวยงาม สวยงามมาก โอ้ คนปั่นจักรยาน เดี๋ยวจะให้ดูทุ่งเลยทุกคน ทุ่งแบบว่ายังเขียวเลยค่ะ เมืองฟินแลนด์ตอนนี้สวยมาก ประเทศฟินแลนด์ ดูทุ่งเขียวมากเลย สวยงามอลังการล้านห้า โอ้ ไปซื้อสตรอเบอรี่ก่อน สวนนี้อร่อยมาก หวานหวาน หลายกิโลอยู่นะทุกคน ดูดู ดูความสวยของข้างทาง แล้วมีคนปั่นจักรยาน นี่นี่ มีกลุ่มปั่นจักรยานสโลว์ดาว หน้าร้อนเขาก็ออกมาปั่นจักรยาน ทุกคน ปั่นจักรยาน นักปั่น นักแข่ง ท้องฟ้าอย่างสวยเลย คนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ท้องฟ้าเนี่ยโห อลังการ ดูป่าข้างทางเลยทุกคนเขียว ทุ่ง เนี่ยค่ะ ทุ่งเขียว วิวสวยมากเลยทุกคน ล้านห้า วิวสวยๆยาวไปยาวไป สวนสตรอเบอรี่ ไม่ได้ไปซื้อที่สวนนะคะทุกคน ไปซื้อที่ เขามาจากสวน หน้าสวนหน้าสวน ป่าเห็ดทั้งนั้นนะเนี่ยป่าเห็ดเหลือง สองฝั่ง สองข้างทาง ดูทุ่งทุ่งเขียวๆ ดูคนฟิน เขาอยู่ตามป่า ดูเขากำลังเพาะปลูกอะทุกคนดูสิ เขียวเขียว วิวสวยไหมทุกคน ดูดอกไม้สีม่วง นาทุ่งนา ทุ่งนาอย่างสวยกว้าง ดูข้าวกำลังจะเหลืองแล้วทุกคนดูดิ ข้าวที่เขาเอาไปทำขนมปัง สวยนะทุ่ง แล้วเขาก็อยู่ตามทุ่งกันแบบนี้ทุกคน เนี่ยเริ่มเหลืองแล้วเห็นไหมเห็นไหม เกี่ยวแล้ว ดูเนี่ยเขียวงามมาก ดูวิวสวยมากเลยทุกคน หน้าร้อนฟินแลนด์สวยมากๆเลย สวยงามอร่ามจิต ฤดูเพาะปลูกเพาะปลูก ถนนสวยไหมฟินแลนด์ ถนนเขาแค่สองเลนเนี่ยนะทุกคน รถไม่เยอะ ภูเขา ไปทางใด ไปยิ่งโก ใช่ไหม ยิ่งโกยิ่งโกเนี่ยทุกคนเราจะไป ซื้อสตรอเบอรี่ ยาวไปเลย ชมวิวสวยๆข้างทางทุกคน อากาศดีดีวันเนี้ย ฮะ
Milloin
มีแต่คนปั่นจักรยาน ดูดอกดอกสีม่วงตรงนู้นสวย ทางรถไฟ สุดยอดเลยป่า สุดยอดสวย สวยสวย ทางรถไฟ ดูทุ่ง นา ทุ่งนา กำลังเขียว ดอก ดอกเหลืองๆนั้น เขาไว้ทำน้ำมันนะทุกคน ไป เลี้ยว ดูทาง ไปไหน ดูทางดูทาง เราก็จะถึงแล้วทุกคนที่เขาขายสตรอเบอรี่ ทุกคนเราก็มาถึงสวนสตรอเบอรี่แล้วนะนะทุกคน นะเขากำลังเก็บขึ้นมา
What what you say? You want to go take?
สวนสตรอเบอรี่ทุกคน ทุกคนดูดอกไม้สวย สวยงามมาก เรามาถึงสวนสตรอเบอรี่แล้วทุกคนเลย เฮเลเนต
Var det bra så?
Det är absolut det här var det.
ทุกคน
Sen äh, ärtan.
Yeah. One liter two.
ทุก
Yeah.
ดูสิทุกคนเขามีทุกอย่างเลยนะ อันนี้มาจากสวนเด้อพี่น้อง สตรอเบอรี่จากสวนทุกคน
Uh, det tar någon minut eller något.
Yeah. It's just